สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำฟ้าทลายโจรอัดเม็ด ที่บ้านเขาโล้นจังหวัดพิจิตรนะคะ เขามีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เราจะ แปรรูปสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ
หั่นก่อนใช่ไหม
ลำดับแรกนะครับลำดับแรก ไป เก็บมาเสร็จนะครับ มันต้องมีทั้ง ก้านใบดอก นะครับ แล้วก็ พอได้มาก็ไปล้างทำความสะอาดก่อน
ไม่เอาประมาณนี้ไม่ต้องทั้งต้น
คือไม่ต้องทั้งราก
สมมุติว่าถ้าเรา
ประมาณนี้
สมมุติว่าเราซื้อเข้ามาก็ตัดแต่รากออกก็ถึงมาล้างก้านเกินมันเราก็ต้องสับเอาหมดใช่ไหมล่ะ
ครับ เราทำวิธีการนะครับ วิธีการทำ
เราต้องหั่นให้ฝอยๆมันจะได้ตากแห้งไวๆไง
หั่นให้เป็นชิ้นเล็ก
ๆถ้ามันแข็งเราก็ต้องสับบ้างไม่ใช่ตั้งแต่หั่น
ต้องใช้กำลัง
ครับ ที่ซื้อต้นสดเขาบางทีหั่นเป็นวัน
ไอ้ เครื่องบดนี่แพงไหมคะ
ตัวเนี้ย 7,900
มันหนานะมันอย่างหนา
นะมันมีหลายอย่างอย่างบางอย่าง เครื่องเสียบไฟฟ้าเลยแล้วเครื่องบด
ไม่เครื่องบดใช่ไหม
เครื่อง
บดสมุนไพร
โอเคหั่นให้ดูแล้วนะครับ หลังจากหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำใบสดเนี่ยนะครับ ไปตาก
แห้ง
ตากแห้งตากแดดนะครับ กี่แดดครับลุง
ถ้าแดดดีๆก็3แดดนี่กรอบจับขยี้ปนเลย ถ้าแดดไม่ดีก็พยายามตากให้แห้งให้ได้
คุณลุงหยิบ
สัก3แดดนะครับ
หยิบอันที่แห้งให้ดูหน่อยค่ะ
ที่แห้ง
นี่นะคะ จะแห้งประมาณนี้นะคะจะใช้ได้
ครับ
ค่ะ
3แดดแดดแรงๆนี่ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าจะไปผลิตที่โรงพยาบาลเนี่ย
ต้องเข้าเครื่องอบ
ต้องเข้าเครื่องอบ นะครับ อุณหภูมิ 55 องศา 5 ชั่วโมง นะครับ อบให้แห้งฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับ อันนั้นคือเขาจะเป้าหมายเขาคือเขาจะเก็บไว้เป็นปี 2 ปี แต่ของเราเนี่ยก็คือถ้า บดแล้วไม่เกิน 6 เดือนกินได้เลยเนี่ยนะครับ ก็ เข้าเครื่องบดได้เลย หลังจากที่ตากแล้ว3แดด
แต่เครื่องตัวนี้มันเข้าข่ายในอบเลยนะ
มันร้อนนะ
ร้อน จะฆ่าเชื้อเลย
หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะครับ ได้ผงแห้งมาแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่อครับ
เครื่องนี้เขาร้อนอยู่
บดให้กรมป่าไม้ สาธิตให้กรมป่าไม้ ทีง
นี่คือที่สำหรับบดฟ้าทลายโจรนะคะ
ครับฟ้าทลายโจร
แล้วที่บ้านมีเครื่องปั่นธรรมดาใช้ได้ไหม
ได้ครับเครื่องบดพริกนะ
เครื่องบดพริกนี่ผมลองดูแล้วขาหลุดไปเลยร้อนสู้ความร้อนไม่ไหวไม่ป่นมันต้องร่อนอีกที ตัวนี้ทีเดียว บด5 นาที
เพราะว่าอันนี้ที่บดได้ละเอียดเพราะว่าความแรงดันของเขาเนี่ยเยอะสำหรับบดพริกเนี่ย มันแค่ไม่กี่วัตต์เองแค่200 วัตต์อย่างเงี้ยมันเดี๋ยวก็น็อกค่ะมันทนความร้อนไม่ได้
อันนี้มันได้ 2,500
รา
คา 3-4 พันก็มีแต่มันร้อนบาง
ถ้าจะทำเป็นอาชีพเราก็เลือกอันที่ดีๆไปเลย
อันนี้
มันไปปั่นในห้องแอร์
ได้
มันก็จะเป็นสแตนเลสอย่างหนานะครับถ้าอย่าง1,000 กว่าบาทเนี่ยก็จะบาง จะร้อนมาก คือบดแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะต้องพัดลมเป่าเลย พัดลมเป่า
นะ
อันนี้เราก็จะตั้งเวลานะครับตั้งเวลา
5 นาที
อ๋อบด5 นาที
5 นาทีผ่านไป
อย่าจมูกใครจมูกมันนะ
กินออกได้เหรอ
ถ้าเปิดแรง
ป่นเลยป่นละเอียดเลย
มันแค่นี้ก่อน ตัวนี้
ขมคอเลยค่ะ
ขมคอ กินนี่ขมคอเลย
ถุงแข็งๆเนี่ยอยู่นั่นปะดูรังนี้ดิดูรังนี้ดิ
ร้อนนะคะต้องใช้ ผ้าช่วยจับนะคะเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาปั่นแล้วร้อนมากนะคะ
ถ้าไม่มีก็ถุง ก็รังน้ำเงินปะ
4 ครั้งได้กิโล
โอ้บด4 ครั้ง
อันนี้กรอกมือเดี๋ยววิธีสองกรอกไป
นั้นเดี๋ยวต้องให้คนใจเย็นมากรอกผมเดี๋ยวกดแคปซูลพังหมด ถ้าเราอยากให้มันแน่น มันต้องกดให้เขาแน่นๆหน่อย
2 บาท
โอ้
ตกเม็ดละ2 บาท
ไม่ถึง ถ้าตลาดกว่า
100 เม็ดก็เม็ดละ50เนี่ย
3 บาท
นะคะเราก็จะใส่ฟ้าทะลายโจรลงไป
แล้วเราก็จะเกลี่ยให้ มันแน่น
ต้องทำคนเดียวใจเย็นๆเนี่ย
ค่อยๆปาด
ขนาดคนเดียวแต่ยังโมโหบางทีต้องกดลงไปบี้1,000เนี่ยจะเสียเป็นร้อยอ่ะ ร้อยแคปซูล
ต้องยกเข้าไปทำในห้อง
อันไหนเสียผมขอ
ที่บ้านจะยกเข้าไปทำในห้องแอร์นั่งใจเย็นๆน่ะเย็นมาก
แล้วต้องแกะแคปซูลแคปซูลก็เสีย
เกลี่ยให้ทั่ว
ใช่ค่ะ
บางอันก็ไม่เสียหรอกนะแต่ก็เสียส่วนมาก
เขาจะปิดฝาละ แน่น
เป็นหวัดจะเป็นหวัด บี้ทุกเม็ด
เห็นไหม มันก็จะมีเสียบ้าง
ค่ะ นี่นะคะวิธีการอัดแคปซูลแบบ ใช้บล็อกนะคะ ถ้า แบบมือนี่ก็จะไวกว่าเนาะ
ช้ากว่าค่ะ
ช้ากว่าเหรอคะ
ช้ากว่าแต่ว่ามันอันนี้ดีกว่า
ถ้าคนชำนาญอันนี้เร็วกว่า
ใช่ค่ะ ที่ลุงนำฟ้าทลายโจรมาสักบทอย่างเงี้ยค่ะลุงปลูกเองทั้งหมดเลยหรือว่ารับมาคะ
โอ้ที่แรกผมปลูกของผมทำเองมาก่อนแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยพอ ตอนอีช่วงที่มัน ฟุกขึ้นมาที่กำลังดังตัวนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ
ก็เลยต้อง
ผลิตไม่ทันและต้อง
ซื้อ
มาเพิ่ม
ของเขามาเพิ่มทำโยงกับป่าไม้เราด้วยทางหมอโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ
ไปอบรมก็เลยไปทำ ไปบดไปอะไร กับประธานพาไปเนี่ยนะทางหมอโรงพยาบาลเราตะพอเนี่ย
งั้นก็ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะที่เปิดให้เราเข้ามาชมกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ยินดี
ค่ะ
มาเมื่อไรได้
ค่ะเดี๋ยวงั้นปุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ